เอาละครับยี่สิบกว่า user ครับขอบคุณครับยกมาครับที่ทางด้านผู้ช่วยเมียว เจ็ดแปดเก้าครับยิงหน่อยเจ็ดแปดเก้าคืออะไรวะ เอาละครับยกมาครับชัยมีช้างคู่ต่อไปมาดูรายชื่อได้เลยนะใครที่ยังไม่ได้ใส่เบอร์มาบแคร์กับทางด้านน้องปาล์ม นี่แหละครับผู้รักษาประตูต้องบอกว่าดีกรีไม่ธรรมดาครับแชมป์หนองเป็ดล่าสุดครับสำหรับนาพนาชัยมีช้าง ยกมาใหม่ครับตัวนี้ครับมาเกี่ยวไว้มันจะฟุกเออแปดแปดนี่เป็นทางด้านเจ้าเต่านพดลครับเอกชัด เอกชัดเออ เอกชัดครับนี่แหละครับครับที่นี่เลยครับนามพนาชัยครับมีช้างโอ้ต้องบอกว่าคนอื่นมีอะไรไม่รู้แล้วไม่ดี โอ้ มา เอาละครับอยู่ที่ทางด้านทางลำกันใหม่ครับที่ทางด้านนามพนาชัยครับมี ให้มาครับสวัสดีครับคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมด้วยนะจ๊ะ
โทรศัพท์ตูเงินล้านอย่างทางด้านนาพนาชัย